3 นาทีกับ doctorwe.com สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆนักลงทุน พบกันทุกวันได้ในเวลาหลัง 2 ทุ่มทาง Facebook และทาง YouTube โดยทาง Facebook เพื่อนๆก็สามารถที่จะเข้าไปดูได้ที่ facebook.com/doctorweraphong หรือถ้าเป็นทาง YouTube ก็ค้นหาคำว่า doctorwe.com ก่อนอื่นขอประชาสัมพันธ์เกี่ยวกับโครงการการอบรมการลงทุน วิทยาลัยนวัตกรรมสังคม มหาวิทยาลัยรังสิต จะเปิดหลักสูตรกลยุทธ์การบริหารเงินลงทุนให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด เราก็จะเรียนกันทุกวันเสาร์ โดยเริ่มต้นตั้งแต่วันเสาร์ที่ 1 มิถุนายนนี้เป็นต้นไป โดยเราจะเรียนกันที่มหาวิทยาลัยรังสิต อาคาร TST Tower ด้านหลังธนาคารทหารไทยสำนักงานใหญ่ ถนนวิภาวดีรังสิต หากเพื่อนๆสนใจนะครับ ติดต่อได้ที่คุณนันหมายเลขโทรศัพท์ 084 655 5000 หรือที่ www.csiisu.com/dsi วิทยากรที่จะมาบรรยายในโครงการอบรมการลงทุนครั้งนี้ ก็จะประกอบไปด้วย ดร.นิเวศน์ เหมวชิรวรากร กูรูนักลงทุน ผู้แต่งหนังสือเรื่องตีแตก และได้สมญานามว่าวอร์เรน บัฟเฟตต์แห่งเมืองไทย ต่อมาคือ คุณสุกิจ อุดมศิริกุล ซึ่งท่านเป็นกรรมการผู้จัดการสายงานวิจัยบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเอ็งจำกัดมหาชน คุณสุกิจจะมาช่วยนำในการทำเวิร์กช็อปให้กับผู้เข้าร่วมสัมมนาทุกคน ซึ่งเกี่ยวกับการจัดพอร์ตการลงทุน การวางแผนการลงทุนอย่างไรให้ได้ผลตอบแทนดีที่สุด อีกท่านหนึ่งที่จะมาสอนเกี่ยวกับการลงทุน ท่านผู้นี้เป็นนักลงทุนรุ่นใหม่ไฟแรง หนุ่มหล่อ และที่สำคัญมีความสามารถสูง เป็นผู้แต่งหนังสือขายดีเรื่องดีที่สุดในจุดที่ยืน คุณภาววิทย์ กลิ่นประทุม ไปฟังคุณภาวิทย์เล่ากันถึงประสบการณ์ในชีวิตและความสำเร็จในการลงทุน
อ๋อและในช่วงที่ประเทศไทยเนี่ยเกิดฟองสบู่แตกแล้วมีบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์เนี่ยปิดไปเยอะมากเนี่ยตอนนั้น คุณสุกิจเนี่ยได้รับผลกระทบจากตรงนี้ด้วยหรือเปล่าคะ
โอ้เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าน่าตื่นเต้นสำหรับชีวิตผมพอสมควรนะ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเป็นช่วงปี
ครับ
97 1997
ครับ
ค่ะ
นะครับ ผมเพิ่งย้ายงาน ผม บริษัทแรกที่ผมทำงานเนี่ยเป็นชื่อบริษัทหลักทรัพย์ยูเนียนนะครับ
ค่ะ
ถ้าเป็น broker seat ก็คือเบอร์
ค่ะ
ครับ
10นะปัจจุบันเข้าใจว่ายังไม่ได้ operate
ครับ
นะ license เนี่ยนะเบอร์ 10 เป็นบริษัทในเครือของสหยูเนียน
อ๋อครับครับ
ซึ่งสหยูเนียนก็คือบริษัทที่เราบริษัทใหญ่นะครับ
ครับก็เป็นบริษัทใหญ่
แต่ว่าตอนนั้นผมย้ายงานพอดีคือลาออกแล้วก็ไปร่วมงานกับทางด้าน Capital โนมุระ
ครับ
นะฮะสมัยนั้นก็คือบริษัทหลักทรัพย์พัฒนสิน
ครับ
นะครับพัฒนสินก็
ค่ะ
ย้ายงานได้ไม่นานครับ ก็เกิดวันที่ 2 กรกฎาคมใช่ไหมฮะเกิด
2540
2540 ก็คือเกิดเงินบาทลอยตัว
ครับ
ค่ะ
นะครับเกิดเหตุการณ์ปิดอะไรกันเต็มไปหมดเลยนะครับ
ครับ
ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าเราก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเอ๊ะเราเพิ่งย้ายงานมานี่เราจะได้อยู่ต่อไหมเนี่ยเพราะว่ายังเป็น
ครับ ครับ
junior อยู่เลยเพิ่งมาใหม่ๆแต่ก็ต้องบอกว่าโชคดีเพราะว่า
ครับ
ช่วงนั้นเนี่ยบริษัทที่ถูกปิดเนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นบริษัทเงินทุนหลักทรัพย์
ครับ
คือพูดง่ายๆว่าถ้าใครมีเงินทุนอยู่ในบริษัทเนี่ยเงินทุนเนี่ยฝ่ายเงินทุนจะถูกปิด เพราะฉะนั้นมันกระทบหลักทรัพย์ด้วย
อ๋อ ครับ
แต่
บริษัทหลักทรัพย์
หลักทรัพย์พัฒนสินเนี่ยเป็นบริษัทหลักทรัพย์เดี่ยวๆ
ครับ
ไม่มีเงินทุนเพราะเขาแยกแล้วเขาแยกเงินทุนกับแยกหลักทรัพย์ออกมาแล้วเพราะฉะนั้นก็เลยไม่มีผลกระทบ
ครับ ครับ
จากในส่วนของการถูกปิดของบริษัทเงินทุน
ครับ
กลับโชคดีเพราะว่าพอบริษัทปิดเนี่ยก็จะมีเจ้าหน้าที่การตลาด
ครับ
ของบริษัทที่ถูกปิดตัวเนี่ย
ค่ะ
ย้ายมานะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าตอนนั้นบริษัทหลักทรัพย์พัฒนสินก็ขยายใหญ่ขึ้น เพราะเราได้คนเข้ามานะครับ
ครับ
ก็กลายเป็นว่าบริษัทก็
อืม
คนอื่นปิดไปแต่เราขยายขึ้น <laughs> ครับ
แข็งแกร่ง ใช่ก็กลายเป็นแข็งแกร่งขึ้นนะครับเราก็เลยไม่ได้กระทบ กลับเป็นกระทบในเชิงบวกกับบริษัทนะครับ ก็เลยสามารถดำเนินธุรกิจต่อ
อืม
หรือว่าผมก็ทำงานต่อ
ครับ
ก็ไม่มีอะไรก็เป็นนักวิเคราะห์ต่อ
ครับ
นะครับช่วงปี 97 แต่ว่าช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่ ก็ต้องบอกว่า ก็ทำงานก็แน่นอนบรรยากาศมันก็ยังมีความอึมครึม
ค่ะ
ใช่ไหมฮะเศรษฐกิจไม่ดีวิกฤตต่างๆธุรกิจต่างๆ มันก็ไม่ได้ดีมากเพราะปกติธุรกิจไม่ดีการลงทุนมันก็ยังขาดความเชื่อมั่น
ครับ ครับ
ดัชนีก็ 1,700 ลงไป 800 ลงไป 204 จุดผมจำได้นะ200 กับ 4 จุดนี่คือจุดที่ต่ำสุดที่เคยเกิดขึ้นนะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็โอเคเราก็ผ่านมาได้นะครับก็เรียกว่า ในที่สุดมันก็ฟื้นตัวมาได้
ครับ
นะครับ
ไอ้ตอนที่อยู่โนมูระตอนนั้นก็เป็นนักวิเคราะห์เช่นเดียวกัน
เป็นนักวิเคราะห์ครับเป็นนักวิเคราะห์ตลอดก็จริงๆ
ครับ
ช่วงชีวิตที่เป็นนักวิเคราะห์เนี่ยจะอยู่ที่โนมูระมากที่สุดประมาณสัก8
ครับ
8 9 ปี
ครับ
นะครับ เริ่มต้นจะเป็นนักวิเคราะห์
ครับ
ปกตินี่แหละครับ ก็คือวิเคราะห์หุ้นวิเคราะห์กลุ่ม
ครับ
อุตสาหกรรม แต่พอปลายๆก็จะเริ่มเปลี่ยนตัวเองมาเป็นนักกลยุทธ์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งสมัยนั้นก็คงจะถือว่าค่อนข้างจะใหม่
อืม
กลายใหม่มากครับตอนนี้ยังรู้สึกใหม่อืม
มันยังไม่มีนักกลยุทธ์ แต่เดี๋ยวนี้จะมากขึ้นเดี๋ยวนี้จะเห็นว่าทุกโบรกเกอร์ก็จะมีนักกลยุทธ์กัน
ครับ ครับ
สมัยก่อนจริงๆแล้วเนี่ยคนที่เป็นนักกลยุทธ์เนี่ยเราอาจจะรู้จัก ในส่วนของงานทางด้านเทคนิค
ครับ
เพราะนักวิเคราะห์ทางด้านเทคนิคเนี่ยในส่วนใหญ่ก็คือเป็นการมองทิศทางตลาด
ครับ
นะมองด้วยกราฟมองด้วย technical
ครับ
analysis ใช่ไหมฮะมองหุ้นอะไรก็แล้วแต่ แต่ผมเนี่ยจะเป็นนักวิเคราะห์ที่กลยุทธ์ที่มองด้วยปัจจัยพื้นฐาน
ครับ
เพราะฉะนั้นก็จะเป็นอะไรที่ช่วงนั้นค่อนข้างจะใหม่
ครับ
ครับ